จากหัวใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดินแดนแห่งภูเขาแม่น้ำและความสงบ วันนี้ ประเทศลาวกำลังลุกขึ้น อย่างภาคภูมิ นี่คือยุคใหม่ของลาว ยุคที่ความสามัคคีกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ และกองทัพคือเกราะป้องกันแห่งศักดิ์ศรีของชาติ จากกองทัพเล็กๆ ที่เคยพึ่งพาประเทศเพื่อนบ้าน วันนี้ลาวกำลังสร้างกองกำลังทางอากาศที่แข็งแกร่งของตนเอง เครื่องบินรบรุ่นใหม่และเฮลิคอปเตอร์สมัยใหม่ ถูกนำเข้ามาเสริมพลังการป้องกันประเทศ เหนือฟ้าแห่งล้านช้าง คือเสียงคำรามของเครื่องยนต์ ที่สะท้อนถึงพลังแห่งชาติที่กำลังตื่นขึ้น บนพื้นดิน ความแข็งแกร่งเริ่มปรากฏในทุกย่างก้าว รถถังยุคใหม่เครื่องยิงจรวดและทหารที่ผ่านการฝึกอย่างเข้มงวด เดินสวนสนามอย่างภาคภูมิ ทุกฝีก้าวที่พวกเขาก้าวเดิน คือคำสัญญาว่าเราจะปกป้องผืนแผ่นดินนี้ด้วยชีวิต และนี่คือกองทัพประชาชนลาว ที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศในศตวรรษที่ 21 ลาวไม่ได้หยุดอยู่แค่ความแข็งแกร่งทางกำลังทหาร แต่ยังพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศอย่างต่อเนื่อง จากเรดาร์ตรวจการสมัยใหม่ ไปจนถึงระบบโดรนลาดตระเวนและฐานข้อมูลดิจิทัลทางทหาร นี่คือการเปลี่ยนผ่านจากยุคแห่งอดีต สู่ยุคของนวัตกรรมทางทหารลาว และทุกย่างก้าวนี้ไม่ได้มาเพราะโชคชะตา แต่มาจากความมุ่งมั่นและแรงศรัทธาของคนทั้งชาติ พลังที่แท้จริงของประเทศไม่ได้อยู่ที่อาวุธ แต่อยู่ในหัวใจของประชาชน จากชายแดนถึงเมืองหลวง จากชาวนาในทุ่งนา ถึงนักเรียนในห้องเรียน ทุกคนต่างยืนหยัดอยู่ภายใต้ธงชาติเดียวกัน และในวันที่โลกเริ่มจับตามองลาว ประชาชนได้แสดงให้เห็นว่า ความรักชาติคือพลังที่ไม่มีวันถูกทำลาย พวกเขาไม่ใช่เพียงทหาร แต่คือผู้พิทักษ์แห่งอิสรภาพ คือเกราะแห่งศักดิ์ศรี และคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญของชาติ ภายใต้ธงสามสีแห่งชาติ พวกเขายืนหยัดพร้อมรบเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิด นี่คือข้อความที่ก้องกังวานไปทั่วโลก WE ARE A STRONG NATION วันนี้เราได้พิสูจน์แล้วว่า แม้เป็นประเทศเล็กแต่หัวใจนั้นยิ่งใหญ่ จากความสองงบ สู่ความแข็งแกร่ง จากความเงียบ สู่พลังแห่งอาเซียน นี่ไม่ใช่เพียงการเดินทางของกองทัพ แต่คือการเดินทางของทั้งชาติ ที่กำลังก้าวสู่อนาคตที่ภาคภูมิ ขอบคุณที่รับชั่วโมง นี่คือการนำเสนอโดย Thai Autos ช่องที่พาคุณเห็นพลังความเปลี่ยนแปลงและอนาคตของอาเซียน อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมเรื่องราวต่อไป เพราะนี่เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ลาว 2026 ยุคใหม่ของชาติที่แข็งแกร่ง